สรุปทบทวนความรู้แนวคิดเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ทำงานสนับสนุนด้านการศึกษา ทุกตำแหน่งควรจะรู้จัก การประกันคุณภาพหมายถึงการสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน ว่าสถานศึกษาทำงานอย่างเต็มความสามารถ เป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อให้ได้ผลผลิตหรือนักเรียนที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย เพราะนั้นการประกันคุณภาพจะเน้นเรื่องของการสร้างความมั่นใจ ให้มีมาตรฐาน คำว่ามาตรฐานจึงมักจะมาคู่กับคำว่าการประกันคุณภาพ กระบวนการของการประกันคุณภาพการศึกษา ในสถานศึกษาจะมีกระบวนการหลักๆอยู่สามกระบวนการ หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพ สอง การติดตามตรวจสอบคุณภาพ และ สาม การประเมินและรับรองคุณภาพ โดยปกติแล้ว การพัฒนาคุณภาพจะนิยมใช้วงจรคุณภาพของเดมมิงหรือ พี ดี ซี เอ Plan Do Check Act Plan หมายถึงการวางแผน Do การทำตามแผน Check การติดตามตรวจสอบประเมินผล Act คือการปรับปรุงพัฒนา การประกันคุณภาพทางการศึกษานั้นสามารถจำแนกออกเป็นสองประเภท หนึ่ง การประกันคุณภาพภายใน และ สอง การประกันคุณภาพภายนอก การประกันคุณภาพภายในหมายถึง การประเมินติดตามตรวจสอบโดยบุคลากรในสถานศึกษา หรือหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้น การประกันคุณภาพภายนอกหมายถึง การประเมินติดตามตรวจสอบโดยสมสหรือบุคคลหรือหน่วยงานที่สมสรับรอง สมสหมายถึงสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา วงเล็บองค์การมหาชน สมสจะมีสถานะเป็นองค์การมหาชน สรุปความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษา แบ่งออกได้เป็นสองรูปแบบคือประกันภายในกับประกันภายนอก ประกันภายในโดยบุคลากรในสถานศึกษาจะต้องทำการประเมินตนเอง ด้วยการจัดทำรายงานการประเมินตนเองหรือ เอส เอ อาร์ Self Assessment Report ต้องทำทุกๆปี และหน่วยงานต้นสังกัดได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขตพื้นที่ เข้าตรวจประเมินสถานศึกษาอย่างน้อย สาม ปีต่อหนึ่งครั้ง ดังนั้น กระบวนการประกันภายในสถานศึกษาประเมินตนเองทุกปี และหน่วยงานต้นสังกัดประเมินสถานศึกษาอย่างน้อย สาม ปีต่อครั้ง ส่วนการประกันคุณภาพภายนอก โดยสมสหรือบุคคลหรือหน่วยงานที่สมสรับรองนั้น จะต้องดำเนินการทุกๆ ห้า ปี กฎกระทรวงว่าด้วยการประกันคุณภาพการศึกษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การประกันคุณภาพหมายถึงการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาแต่ละระดับและประเภทการศึกษา สำนักงานหมายความว่าสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา วงเล็บองค์การมหาชน ให้สถานศึกษาแต่ละแห่ง จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยเริ่มจากการกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับ และประเภทการศึกษาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนด พร้อมทั้งจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ จัดให้มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ และจัดส่งรายงานการประเมินตนเอง ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานที่กำกับดูแลสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี สรุปกระบวนการของการประกันคุณภาพภายใน ขั้นตอนแรกจะต้องกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาก่อน หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการ พี ดี ซี เอ การจัดทำแผนดำเนินการตามแผนประเมินตรวจสอบคุณภาพ ติดตามผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงพัฒนา และขั้นตอนสุดท้ายจะต้องจัดส่งรายงานการประเมินตนเองหรือ เอส เอ อาร์ ให้กับต้นสังกัด การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานสถานศึกษาถือว่าเป็นขั้นตอนแรกสุด มาตรฐานการศึกษาความหมายสำคัญคือ ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณภาพการศึกษาสำหรับสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกแห่งนำไปใช้เป็นเป้าหมายหรือกรอบทิศทางในการกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษาตนเอง keyword สำคัญมาตรฐานการศึกษาคือข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณภาพ ซึ่งกระบวนการจัดทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษานั้น จะต้องเริ่มต้นจากการเตรียมความพร้อม ตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สร้างจิตสำนึก ขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมคือตั้งกรรมการกับการสร้างจิตสำนึก ขั้นตอนที่สองคือต้องวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของมาตรฐานการศึกษา ขั้นตอนที่สามคือการกำหนดมาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ หรือประเด็นการพิจารณาต่างๆ ปัจจุบันจะใช้สามมาตรฐาน ขั้นตอนที่สี่ตรวจสอบและทบทวนมาตรฐานการศึกษา ขั้นตอนสุดท้ายคือการทำประชาพิจารณ์ ปัจจุบันนี้นิยมใช้มาตรฐานการศึกษา จำแนกเป็นมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานมีอยู่ทั้งหมด สาม มาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด ประเด็นการพิจารณา และมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย มี สาม มาตรฐาน สิบสี่ ประเด็นการพิจารณา มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เฉพาะมาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียนจะมี สิบ ประเด็น จำแนกเป็นผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีทั้งหมด หก ประเด็นกับ สี่ ประเด็นรวมเป็น สิบ ประเด็น ในส่วนของมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย มี สาม มาตรฐาน สิบสี่ ประเด็น มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ รวมแล้วมีทั้งหมด สิบสี่ ประเด็น การประเมินมาตรฐานโดยการจัดทำ เอส เอ อาร์ นั้น จะให้ระดับคุณภาพออกเป็น ห้า ระดับ ประกอบด้วยกำลังพัฒนา ปานกลาง ดี ดีเลิศ และก็ยอดเยี่ยม มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องจดจำมาตรฐานการศึกษาทั้ง สาม มาตรฐานนี้ให้ได้นะครับ ขั้นพื้นฐาน สาม มาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด ประเด็น คุณภาพผู้เรียน กระบวนการบริหารและการจัดการ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปฐมวัย สาม มาตรฐาน สิบสี่ ประเด็น คุณภาพของเด็ก กระบวนการบริหารและการจัดการ การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ขั้นพื้นฐานจะใช้คำว่าผู้เรียน ปฐมวัยจะใช้คำว่าเด็ก จากกระบวนการประกันคุณภาพภายในซึ่งสถานศึกษาต้องทำทุกปี ต้นสังกัดอย่างน้อย สาม ปีต่อครั้ง เข้าสู่กระบวนการประกันคุณภาพภายนอก การประกันคุณภาพภายนอกจะกระทำโดย สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน หรือสมศ หรือบุคคลหรือหน่วยงานที่สมศให้การรับรอง จะกระทำทุกๆ ห้า ปี พรบการศึกษาแห่งชาติกล่าวว่าจะต้องมีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วยการประกันภายในและการประกันภายนอก ให้สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา มีฐานะเป็นองค์การมหาชน ทำหน้าที่พัฒนาเกณฑ์วิธีการประเมินภายนอก และทำการประเมินการศึกษา โดยสถานศึกษาทุกแห่งต้องได้รับการประเมินอย่างน้อย หนึ่งครั้งในทุกห้าปี นับตั้งแต่การประเมินครั้งสุดท้าย ให้เสนอผลการประเมินต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชน การประกันคุณภาพภายนอกจะแบ่งออกเป็นรอบรอบละ ห้า ปี รอบที่ หนึ่ง ปี สองห้าสี่สี่ ถึง สองห้าสี่แปด รอบที่ สอง สองห้าสี่เก้า ถึง สองห้าห้าสาม รอบที่ สาม สองห้าห้าสี่ ถึง สองห้าห้าแปด รอบที่ สี่ สองห้าห้าเก้า ถึง สองห้าหกสาม ปัจจุบันย่างเข้าสู่รอบที่ ห้า เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำทุกๆ ห้า ปี ปัจจุบันแนวคิดหลักของการประกันคุณภาพ ภายใต้สถานการณ์โควิดทำให้รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนเปลี่ยนไป ดังนั้นวิธีการประเมินคุณภาพภายนอก ก็ต้องสอดคล้องกับการประกันภายใน และต้องมีรูปแบบการประเมินที่เปลี่ยนไปซึ่งแบ่งออกเป็นสองระยะ ระยะแรกการประเมินจากการวิเคราะห์รายงานการประเมินตนเองหรือ เอส เอ อาร์ ระยะที่สอง การประเมินจากการตรวจเยี่ยมสถานศึกษาเรียกว่า Site Visit Site Visit นั้นจะต้องเป็นไปตามความสมัครใจของสถานศึกษา กรณีที่หนึ่งระยะแรกให้สถานศึกษาจัดทำ เอส เอ อาร์ ส่งให้กับต้นสังกัด และต้นสังกัดก็จะส่งไปถึงสมส สมสจะทำการตรวจสิ่งที่ปรากฏใน เอส เอ อาร์ และเอกสารแนบท้าย โดยไม่มีการขอเอกสารเพิ่มเติมแต่อย่างใด อ่าน เอส เอ อาร์ และทำการประเมิน ผลการประเมินโดย เอส อาร์ นั้นจะได้เพียงแค่ สาม ระดับ คือดีพอใช้และปรับปรุง จะได้สูงกว่านี้ไม่ได้ ได้เพียงแค่ สาม ระดับ แต่ถ้าสถานศึกษาแห่งไหนไม่ต้องการให้ประเมินโดย เอส อาร์ สามารถร้องขอให้กรรมการเข้าประเมินในโรงเรียน ที่เรียกว่า Site Visit ได้นะครับ สมส จะลงตรวจเยี่ยมโรงเรียน ตามที่สถานศึกษาร้องขอ โดยจะใช้เวลาตรวจเยี่ยมให้น้อยที่สุด ไม่มีการสรุปผลด้วยวาจา คือไม่มีการมาสรุปคำพูด ตรวจแล้วก็ให้กลับ ไม่มีพิธีการ ไม่มีการต้อนรับหรือพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้น ให้เข้าตรวจตามความเป็นจริง โดยลดการสัมผัสตามหลักของ Social Distancing ผลการประเมินแบบ Site Visit จะออกมาได้อยู่ ห้า รูปแบบ ดีเยี่ยม ดีมาก พอใช้และปรับปรุง ถ้าเป็นการประเมิน เอส อาร์ จะได้แค่ สาม ระดับ แต่ถ้าเป็นการประเมินโดยการ Site Visit จะเพิ่มอีก สอง ระดับ รวมเป็น ห้า ระดับนะครับ ทั้งหมดคือภาพรวมของความรู้เกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา สิ่งที่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนผู้สนับสนุนการศึกษา จะต้องตอบคำถามให้ได้ ซึ่งปรากฏในข้อสอบจะมีคำถามสำคัญอยู่ประมาณ สิบ ประเด็น ข้อ หนึ่ง การประกันคุณภาพการศึกษาหมายความว่าอะไร การประกันหมายถึงการประเมินติดตามตรวจสอบผลการจัดการศึกษา แบ่งออกเป็นประกันคุณภาพภายในกับประกันคุณภาพภายนอก ข้อ สอง การประกันคุณภาพภายในทำโดยใครและทำทุกๆกี่ปี การประกันคุณภาพภายในจะกระทำโดยบุคลากรในสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด บุคลากรในสถานศึกษาทำทุกปี ต้นสังกัดตรวจสถานศึกษาอย่างน้อย สาม ปีต่อครั้ง ข้อ สาม การประกันคุณภาพภายนอกทำโดยใครทำทุกๆกี่ปี การประกันภายนอกกระทำโดยสมส หรือบุคคลหรือหน่วยงานที่สมสรับรอง ทำทุกๆห้าปี ข้อ สี่ วงจรการประกันคุณภาพคืออะไร โดยปกตินิยมใช้วงจรคุณภาพของเดมมิง พี ดี ซี เอ Plan Do Check Act ข้อ ห้า ขั้นตอนแรกสุดของการประกันคุณภาพภายในคืออะไร การประกันคุณภาพภายใน ขั้นตอนแรกสุดสิ่งที่จะต้องทำคือการกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา หลังจากกำหนดมาตรฐานแล้วเข้าสู่กระบวนการ พี ดี ซี เอ วางแผนทำตามแผนติดตาม ปรับปรุงพัฒนาและขั้นตอนสุดท้ายคือเขียนรายงาน เอส เอ อาร์ ข้อ หก มาตรฐานการประกันคุณภาพภายในมีกี่มาตรฐาน ทั้งการศึกษาปฐมวัยและขั้นพื้นฐานจะมีอยู่สามมาตรฐาน ปฐมวัยมีสามมาตรฐาน สิบสี่ ประเด็น การศึกษาขั้นพื้นฐานมีสามมาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด ประเด็น คุณภาพผู้เรียน กระบวนการบริหารและการจัดการ การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อ เจ็ด มาตรฐานการศึกษาหมายถึงอะไร มาตรฐานการศึกษาหมายถึงข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณภาพ ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณภาพที่ต้องการให้เกิดขึ้น คือมาตรฐาน ข้อ แปด เอส เอ อาร์ หมายถึงอะไร Self Assessment Report รายงานการประเมินตนเอง โรงเรียนจะต้องทำรายงานการประเมินตนเอง ส่งต้นสังกัดทุกๆปี โดยประเมินอยู่สามมาตรฐาน ข้อ เก้า สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา มีฐานะเป็นอะไร ตอบมีฐานะเป็นองค์การมหาชน ข้อ สิบ การประเมินคุณภาพภายนอกในสถานการณ์โควิดมีกี่รูปแบบ ตอบมีอยู่ทั้งหมด สอง รูปแบบ หนึ่ง ตรวจจาก เอส เอ อาร์ รายงานการประเมินตนเอง จะมีโอกาสได้คะแนนอยู่ สาม ระดับ และ สอง ตรวจโดยการตรวจเยี่ยมสถานศึกษาหรือ Site Visit จะมีโอกาสได้ผลการประเมินถึง ห้า ระดับ ที่กล่าวมาทั้งหมดคือองค์ความรู้สำคัญเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา และมักจะปรากฏอยู่ในข้อสอบเป็นประจำทุกปี ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกลับมาทบทวนองค์ความรู้และก็ข้อคำถามสำคัญเหล่านี้นะครับ